สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่การดูดวงนะคะ ความรักความสัมพันธ์นะคะ ในโหมด Love Story นะคะ การตามหารักแท้นะคะ ไปกับไพ่ยิปซีนะคะคลิปวิดีโอนี้นะคะเป็นการนับแบบโหราศาสตร์ไทยนะคะ ไม่ได้จำกัดระยะเวลาในการดูนะคะว่าหมดเวลานะคะในการเข้ามาฟังนะคะ ตั้งแต่วันไหนถึงวันไหนนะ เพราะว่ากวางทำขึ้นมานะคะ ให้เพื่อนๆนั้นดูได้ตลอดกาลนะคะ ก็จะเป็นซีรีส์นะคะ ก็ อี พี นี้นะคะก็จะเป็น อี พี ที่สี่แล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ ติดตามกันมาตั้งแต่ อี พี ที่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นการแรนดอมนะคะ หาพลังงานของคุณนะคะในช่วงนี้นะสำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ กวางก็หวังว่านะคะ อาจจะช่วยเพื่อนๆได้นะคะ ไม่มากก็น้อยนะคะ ในแนวทางในไกด์ไลน์นะคะ ที่ไพ่ยิปซีนะคะเขาจะสื่อสารนะคะ ดวงความรักให้กับเพื่อนๆนะคะ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะคะ เพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ที่ติดตามกันมาตลอดนะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ติดตามเก่านะคะ แล้วก็ผู้ติดตามใหม่ทุกๆคนเลยค่ะ โอเคค่ะ ชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าโหมดนะคะ ในการดูดวงนะคะขออนุญาตประชาสัมพันธ์โฆษณาสินค้านิดนึงนะคะเออสินค้านะคะที่กวางมีตอนนี้ก็จะมีอาหารแปรรูปนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะในยุคโควิดแบบนี้ใครอยากหาของกินอร่อยๆนะคะ เอาไว้ติดตู้เย็นนะคะในช่วงกักตัวนะคะ หรือ work from home นะ เพื่อนๆไม่สามารถออกไปไหนได้นะคะ แนะนำค่ะเป็นหมูแดดเดียวนะ ก็จะมีสองขนาดนะคะสองไซส์ให้กับเพื่อนๆเลือกนะคะ ก็จะมีแบบทดลองนะหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมนะคะ ราคาห้าสิบบาทนะคะ แล้วก็ มีขนาดสองร้อยห้าสิบกรัมนะคะ ราคาแค่หนึ่งร้อยบาทเองค่ะ อร่อยมากๆนะ แม่หมอกวางการันตีนะคะอ่ะอย่างที่สองนะคะ ก็จะมีหินมงคลแบบนี้นะคะ มีคนติดต่อมานะ แต่ว่ากวางยังไม่ได้ตอบนะเดี๋ยวกวางจะไปทยอยตอบนะ เดี๋ยวกวางขออนุญาตร้อยแบบก่อนนะ กวางยังไม่ได้ร้อยแบบเลยตอนนี้หินเยอะมากเลยเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวกวางจะร้อยไว้เป็นตัวอย่างนะคะ แล้วก็ขึ้นไว้ที่หน้าชุมชนนะคะ หรือถ้าใครอยากดูตัวอย่างนะคะ ก่อนเพื่อนเลยนะคะเอ่อแอดไลน์มานะคะ เดี๋ยวกวางจะลงเอาไว้นะคะในไลน์นะคะว่ามีแบบไหนบ้างนะคะเอาโอเคค่ะอ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะ เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องนะคะ ในการดูดวงความรักนะคะของชาวกุมเลยนะ ชาวราศีกุมนะคะ ก็จะเป็นคนนะคะที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสาม กุมภาค่ะ ถึง สิบสี่ มีนาคมนะคะ กวางจะขออนุญาตนะคะ อธิษฐานจิตนะคะ ต่อครูบาอาจารย์นะคะ แล้วก็ สื่อสารนะคะ ว่าไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซีนะคะ เขาจะแรนดอมนะคะ หาพลังงานใดนะคะ ให้กับชาวกุมนะคะ ในช่วงนี้นะ กวางขอ energy นะคะสามใบ ให้กับชาวกุมลัคนากุมค่ะ ความรักของคุณนะคะ มีไพ่เก้าเหรียญเข้ามานะคะ มีไพ่สองถ้วยเข้ามาโอเค ขออีกใบหนึ่งสีคะกุม แล้วก็มีไพ่อะไรคะอัศวินเหรียญเข้ามา โอ้โหชาวกุมลัคนากุมนะคะ ต่อให้ช่วงนี้คุณไม่ได้ฟิกในเรื่องของความรักเลยนะ คุณก็เป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆนะคะบอกเลยว่าอาจจะมีคนนะคะเข้าหาคุณเร็วๆนี้แหละคุณอาจจะมีความรักนะคะเกิดขึ้นนะคะเข้าหาคุณเร็วๆนี้แหละนะคะหรือไม่นะคะช่วงนี้นะคะใครก็ตามนะคะที่มีคนคุยมีคนคบอยู่นะคะกวางมองว่าคนรักของคุณนะคะคนคุยของคุณนะคะค่อนข้างที่จะ support นะค่อนข้างที่จะทุ่มเทนะคะในเรื่องเงินเงินทองทองให้คุณนะคะหรือว่าคุณอาจจะเจอเซอร์ไพรส์นะคะจากคนคุยคนคบของคุณนะคะเป็นของขวัญล้ำค่าอันมีค่าให้คุณนะคะที่เขาให้คุณจากใจหรือคุณโดนเกี้ยวก็ไม่รู้ช่วงนี้นะคะกุมคุณต้องมีเสน่ห์แน่นอนขนาดคุณไม่ค่อยได้ออกไปไหนนะคะคุณอาจจะเจอใครสักคนที่ ทักเข้ามาจีบนะคะผ่านออนไลน์นะบางคนนะคะอาจจะเล่นแอปพลิเคชันนะคะหาคู่อะไรก็แล้วแต่ทางออนไลน์คุณก็มีโอกาสได้เจอนะคะบางคนนะคะอาจจะได้คู่ชาวต่างชาติต่างศาสนาต่างภาษานะคะแล้วรอการมานัดเดทนัดเจอกันเร็วๆนี้ก็ได้นะถึงช่วงนี้นะคะจะติดในเรื่องของโควิด นะคะแต่กวางมองว่าความรักของคุณนะคะไม่ได้ โดนกักขังหน่วงเหนี่ยวนะคะตามสถานการณ์บ้านเมืองโควิดนะใครคนนั้นนะคะเขาก็ยังส่งแรงใจนะคะกำลังใจให้คุณอยู่นะถึงแม้ตัวจะห่างไกลกันนะคะแต่ชีพจรสัญญาณรักนะยังจูนกันอยู่เสมอนะเก้าเหรียญสองถ้วยโอ้โห ถึงแม้ว่าตอนนี้ความรักของคุณนะคะชาวกุมลัคนากุมนะคะอาจจะไม่ได้ใกล้ชิดกันมากนะคะแต่คือจิตวิญญาณของคุณสองคนนั้นนะคะค่อนข้างที่จะดึงดูดกันเหลือเกินนะประมาณว่าใช้พลังจิตนะใช้จิตวิญญาณนะคะเพื่อสร้างความผูกพันกันนะเหมือนกับว่าถึงแม้สถานการณ์ช่วงนี้จะติดขัดไปหมดเลยนะคะความรักนะคะมันยิ่งใหญ่กว่าอุปสรรคนะคะที่คุณเจออยู่ตอนนี้นะเห็นไหมอัศวินเหรียญสำหรับคนที่เป็นคนคุยกันนะมีโอกาสได้ชัดเจนกันเร็วๆนี้แหละกวางมองแบบนี้บางคนนะคะอาจจะคุยกันมานานมากนะคะเรียนรู้นะในจุดดีจุดด้อยนะซึ่งกันและกันแล้วเราสามารถยอมรับกันได้อะนะเราก็จะมีการชัดเจนเกิดขึ้นนะคะโอเคนะสถานการณ์นะคะไม่ใช่ปัญหาไม่ใช่อุปสรรคอะไรเลยนะคนเรานะคะจะรักกันยังไงก็รักกันนะนะคะโอเคนะ เราอยู่ในบ้านนะคะชาวกุมลัคนากุมนะถ้าคนเขาจะรักเราเขาก็งัดเข้ามาได้โอเคไหมประมาณนี้ <laughs> อ่ะทีนี้นะคะเดี๋ยวกวางจะขอเปิดพลังงานสิบใบนะคะ ให้กับชาวกุมลัคนากุมนะคะพลังงานสิบใบนี้ของคุณนะคะเป็นพลังงานแห่งความรักนะที่กวางจะเปิดให้คุณนะคะ คนที่เกิดวันที่อธิษฐานใหม่นะสิบสามกุมภานะคะถึงสิบสี่มีนาคมค่ะขอพลังงาน energy นะคะ ให้ไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซีนะคะช่วยสื่อสารหน่อยนะคะ ว่าชาวกุมลัคนากุมนะคะความรักของคุณนะคะจะดำเนินยังไงต่อไปนะคะขอสิบใบให้กับคุณค่ะ มีไพ่ Judgment เข้ามา อ่า มีไพ่อัศวินดาบเข้ามานะคะ บทจะมีความรักก็มีเข้ามาซะงั้นนะคะ ชาวกุมลัคนากุมต้องบอกก่อนว่าที่ผ่านมาคุณอาจจะเคยเจอความสัมพันธ์นะคะ ในลักษณะแบบคู่เวรคู่กรรมนะ แต่ตอนนี้นะคะ จุดบอดของความสัมพันธ์นะคะ ที่ทำให้คุณเป็นทุกข์ตอนนั้นอะมันหมดแล้วนะ มันถึงเวลาแล้วที่คุณจะมีคู่นะคะ คนที่นำรักแท้มาให้คุณนะคะ เป็นคู่รักในอดีตชาติด้วยนะ judgment เข้ามานะ นะคะ คุณจะเจอนะคะ ใครสักคนหนึ่งที่คุณ คุ้นเคยมาก่อนก็ได้นะ อาจจะเป็นคนคุ้นเคยคนรู้จักกันมาก่อนนะคะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เราเคยดีลกันแล้วอะเราเคยคุยกันแล้ว เราเคยเป็นแฟนกันแล้ว เรารู้จักกันก่อนหน้านี้แล้วนะคะ แล้วความสัมพันธ์นั้นนะคะ อาจจะทิ้งช่วงห่างไปนะคะ ในระยะเวลาหนึ่งในแบบที่คุณนั้นไม่ได้คาดหวังให้เขากลับมานะคะ คือคุณไม่ได้คาดหวังนะคะว่า เราจะต้องเป็นผู้ครอบครองเขานั่นแหละค่ะ ในช่วงเวลานะที่คุณไม่ได้คาดหวังอะไรในตัวเขานะคะ อยู่ๆนะคะเขาก็วนเวียนกลับมาอยู่ในชีวิตคุณแบบน่าประหลาดใจแบบน่าเซอร์ไพรส์นะทั้งทั้งที่ตัวคุณนั้นนะคะ อาจจะมองว่ามันเป็นไปไม่ได้คุณยอมที่จะตัดใจแล้วล่ะนะคะ มันอาจจะเป็นเรื่องในอดีตนะคะเอ่อคนรักเก่าแฟนเก่าใครก็ตามที่คุณรอคอยเขาอยู่แล้วคุณยังรักเขาอยู่นะคะ ถ้าเขาหวนกลับมานะคะ เขาคนนี้ก็น่าจะเป็นคู่แท้ของคุณ อืม เป็นคนรักของคุณนะคะ หรือไม่นะ ถ้าเป็นความสัมพันธ์แบบใหม่ๆเลยอะแบบคุณไม่เคยเจอหน้ากันก่อนเลยนะคะ มันเหมือนกับว่าคนคนนี้เหมือนคุณคุ้นๆหน้าเขาอยู่ตลอดเวลาแต่ไม่เคยรู้จักนะ คือคุ้นซะงั้นนะ เป็นคนคุ้นเคยเหมือนเราเคยรู้จักกันที่ไหนมาก่อนนะคะ มันจะเป็นสัญญาเดิม เขาเรียกว่าสัญญาอดีตชาติก็ได้นะคะ เหมือนเราคุ้นจำเหมือนเหมือนจะจำได้นะคะ แต่เราก็ไม่รู้ว่าเราเคยเจอคนคนนี้นะคะ ที่ไหนมาก่อนมันจะมีเซนส์มีลางสังหรณ์บอกอะไรเบาๆ ภายในใจคุณว่าคนคนนี้นะคะทำไมถึงมีบทบาทนะคะในชีวิตนะคะ กับคุณมากมายเหลือเกิน คือความรู้สึกที่คุณรู้สึกกับเขานะคะ จะมากมายกว่าคนอื่นๆนะคะ ที่คุณเคยดิวเคยคบอะชาวกุมภ์นะคะ คือหนึ่งคนรักเก่านะคะ กลับเข้ามานะคะ คนรักเก่านะคะ หวนกลับมาเป็นคู่แท้ของคุณสอง คนใหม่ๆที่คุณไม่เคยรู้จักเลยค่ะ แต่คุณจะรู้สึกว่าคุณคุ้นหน้าคุ้นตา และดูเหมือนคุ้นเคยแล้วที่สำคัญเป็นความสัมพันธ์ที่คุณสองคนรู้สึกสนิทกันเร็วมาก โอเคนะคะ ไปต่อสิ มีไพ่อะไรจ๊ะ อัศวินถ้วยเข้ามา ช่วงนี้ความรักโรแมนติกนะคะ หวานหอมละมุนนะคะทั้งกายและใจนะคะและอีกอย่างหนึ่งนะคะมันตกในตำแหน่งอนาคตของคุณนะคะกำลังบอกว่า อะไรก็ตามที่คุณปรารถนานะชาวกุมลัคนากุมนะคะเกี่ยวกับความรักนะคะหรือคุณปรารถนาอธิษฐานจิตไว้นะคะรอการกลับมาของใครสักคนเนี่ยเขาจะกลับมาหาคุณนะคนคนนี้นะเพราะเป็นไพ่อัศวินถ้วยเขามานะคะความรักของคุณนะคะช่วงนี้ เรื่อยๆนะคะแต่ในความเรื่อยๆนะคะแฝงไปด้วยความละมุนและความโรแมนติกอืมบางคนอยู่ไกลกันนะไกลกันมากนะคะแต่ก็ in love กันได้ค่ะโอเคนะอ่ะไปต่อสิ ฉะนั้นนะคะชาวกุมภ์ปัญหาระยะทางของคุณนะคะไม่ว่าจะมีบททดสอบนะคะมารผจญอะไรเข้ามาในช่วงนี้นะคะไม่สามารถนะทำลายกำแพงความรักอันยิ่งใหญ่ของคุณสองคนได้เลยค่ะ หกเหรียญอุ๊ย เห็นไหม มันเหมือนกับว่าคุณสองคนน่ะนะคะมีอย่างอื่นมาแทนที่นะคะ ในความห่างได้เสมอนะคุณสามารถบริหารจัดการกับความสัมพันธ์ที่มันห่างเหินกันได้อะ ประมาณนี้นะเอ่ออย่างเช่นนะคะฝ่ายตรงข้ามนะคะ เขาอาจจะ support คุณนะคะด้วยเงินเงินทองทองก็ได้อะหกเหรียญนะคะหรือว่าเขานั้นนะคะจะดูแลเอาใจใส่คุณนะคะประมาณว่าทั้งกายและใจนะคะคุณอยากได้อะไรเหมือนกับว่าคนคนนี้จะตามใจคุณทุกอย่างเลยนะแต่ว่าชาวกุมคุณไม่ได้เป็นผู้รับอย่างเดียวนะหมายถึงว่าเขาให้อะไรมาคุณก็ให้เขาตอบแทนกลับไปด้วยเช่นกันนะนะฉะนั้นความสัมพันธ์ความรักของคุณตอนนี้นะคะ คนรอบข้างนะเขาค่อนข้างที่จะอิจฉาคุณนะเออกับความรักนะกับเนื้อคู่กับ soulmate นะคะที่คุณเจออยู่ในช่วงนี้นะก็เหมือนกับว่าแต่ก่อนนี้นะคะคุณอาจจะมีปัญหากันด้วยระยะทางนะคะ มีในเรื่องของความหึงหวงเข้ามาอะไรประมาณนี้นะคะแต่มันเหมือนกับว่าเวลาคุณกลับมาแล้วปรับความเข้าใจกันแล้วอะมันเหมือนความสัมพันธ์มันดีขึ้นอะมันดีขึ้นเรื่อยๆแล้วมันดีขึ้นนะคะผิดปกตินะมันอาจจะไม่เคยดีแบบนี้มาก่อนอยู่ๆมันก็ดีขึ้นมานะคะจากการที่คุณเคลียร์ใจแล้วก็พูดคุยในวันนั้นนะคะอ่ะเดี๋ยวไปต่อสี แล้วก็มีไพ่ The High Priestess เข้ามาช่วงนี้คุณมีเสน่ห์กับฝ่ายตรงข้ามมากเลยคนคุยคนคบของคุณนะคะเขาค่อนข้างที่จะมีความรู้สึกคิดถึงคุณ โหยหาอยากมาหานะคะเหมือนโดนเวทมนต์เหมือนโดนของอะไรประมาณนี้แต่คุณก็ไม่ได้ ไปทำของไสยศาสตร์อะไรใส่เขานะ แต่มันคือความผูกพันค่ะนะ เอ่อเสน่ห์นะคะหรือความผูกพันจะถูกสร้างได้โดยไม่จำเป็นต้องใช้เล่ห์ใช้กลอะไรหรอกนะใช้ความดีนะใช้ความจริงใจใช้หัวใจเข้าไปรักอะนะแค่นี้นะคะ มันก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะคะแล้วก็เป็นสิ่งดีๆพลังงานดีๆนะนะที่ทำให้เขานั้นเกิดหลงรักคุณในจิตวิญญาณของคุณเขารักคุณในจิตวิญญาณนะคะเขาไม่ได้รักคุณนะคะจากบุคลิกภายนอกอย่างเดียวนะแต่มาจากจิตวิญญาณของคุณนิสัยของคุณด้วยนะคะชาวกุมลัคนากุม ถ้าคุณเจอเนื้อคู่ คุณเจอ soulmate นะคะ เจอคู่ที่ เป็นในลักษณะบุญวาสนานำพานะ อดีตชาติคุณอาจจะเคยนะคะ สร้างสายใยกันมานะ สายใยความผูกพันนะคะ ในชาตินี้นะคะ คุณได้เจอกันได้พบกันน่ะนะคะ มันจะคุ้นคุ้นตากัน เหมือนเคยเจอกันที่ไหนนะ หรือเราอาจจะรู้จักกันแล้ว เราสร้างมิตรนะคะตภาพนะกัลยาณมิตรกันไว้แล้วนะคะ แล้ววันหนึ่งนะคะ พอมีการหวนกลับมานะคะ เจอกันนะ มันเหมือนกับว่าความสัมพันธ์เราก็จะ ดึงกันไว้เรื่อยๆ และความรักมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ อ่ะ ไปต่อสีตัวเขานะคะ ขอใบหนึ่งค่ะ มีไพ่สามไม้เท้าเข้ามา โอ้ ชาวกุมลัคนากุม เขาอยากมาหาคุณอยากมาหามากคิดถึงมาก ไม่รู้จะทำยังไงนะคะ เขาอยู่ตรงนั้นนะคะ เขาก็อยากถามคุณว่าคุณนั้นสบายดีไหม หรือว่าตัวคุณนั้นนะคะ อาจจะเป็นผู้นะคะให้คำตอบเขานะคะในสถานะนี้นะคะ ว่าตกลงแล้วนะคะ คุณนั้นนะคะจะให้สถานะคำว่าแฟน คำว่า สามีภรรยานะคะ หรือคุณนั้นนะคะจะให้สถานะอะไรกับเขา แต่เขานะคะอยากพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนะคะ ไปเป็นคู่ครองที่แท้ทรูนะ เขารอสองอย่างนะคะ รอการมาหาคุณเนี่ยแหละ อืมนะคะ กับ รอคำตอบจากคุณนะคะ ในแบบที่เขานะคะได้ขอคุณไปแล้วนะคะ ตั้งแต่ต้นนะ อ่ะ ไปต่อสิชาวราศีกุมค่ะ แจกการ์ดเมื่อไหร่คะ ส่งมาให้แม่หมอด้วยนะ โอเคไหม อ่ะ ไปต่อ มีไพ่เด็กถ้วยเข้ามา โอ้ โอ้โอ้โอ้เด็กถ้วยเข้ามานะคะ โอเค ชาวกุมลัคนากุมนะคะ ในความสัมพันธ์นี้กวางมองว่า มีในลักษณะคนที่อายุน้อยกว่าคุณเข้ามานะ คุณอาจกำลังชั่งใจอยู่นะ โอ้ว่าความสัมพันธ์นี้นะคะ ในเรื่องความแตกต่างของอายุเนี่ยมันจะเป็นไปได้ไหมนะ เพราะว่าเด็กถือถ้วยมันขึ้นมานะคะ ในตำแหน่งนะคะของปัญหา คุณน่าจะคบเด็กคนที่อายุน้อยกว่านะคะ แต่มันไม่ใช่ประเด็นหรอกนะ คนที่จะอายุมากกว่าน้อยกว่านะ กวางมองว่า ความรักนะคะไม่ได้เกี่ยวกับความแตกต่างอะไรทั้งสิ้นนะคะ มันอยู่ที่เราจะมองนะคะ เราไม่ต้องไปแคร์คนรอบข้างว่าคนรอบข้างเขาจะมองอย่างไงนะ ฉะนั้นความรักนะคะ เราต้องแคร์ซึ่งกันและกันสิ ถ้าเราเลือกกันแล้วนะคะ เราทำไมจะต้องไปคิดเรื่องอายุความต่างอะไรประมาณนี้นะคะ ว่า คนอื่นจะคิดยังไงนะ ฉะนั้นเราไม่ต้องไปสนใจคนอื่นค่ะ เพราะอะไรคะ เพราะว่า เรารักกันสองคน คนอื่นเขาไม่ได้เข้ามารู้นะคะ ในเรื่องราวความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ฉะนั้นนะคะ เรื่องความแตกต่างนะคะ หรือการที่คุณชั่งใจอยู่ตอนนี้นะคะ กวางอยากให้ชาวกุมลัคนากุมนะคะ คุณเททิ้งไปเลย ความต่างบางทีมันไม่ใช่ประเด็นหรอกนะ มันอยู่ที่ตัวคุณสองคนว่าแคร์กันมากน้อยแค่ไหนนะ แค่คุณสองคนแคร์กันแล้วทำไมคุณต้องไปแคร์กับสิ่งเร้าภายนอกนะคะ ที่เขาจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยมันเรื่องของเขาแต่เราเลือกที่จะรักกันนะคะ เราต้องแคร์ใจซึ่งกันและกันนะ อันนี้คือปัญหานะคะที่คุณอาจจะกำลังมีอยู่นะเออจะเป็นความต่างอะไรก็ได้ต่างอายุต่างศาสนาต่างภาษาอะไรก็ได้ค่ะ อันนี้กวางบอกไว้เป็นแนวทางนะคะ บางคนนะคะ อาจจะเจอเรื่องความต่างเข้ามาแล้วก็รู้สึกแบบเอามาคิดอะเอามาคิดนะคะ คิดไปทั่วเลยว่าเอ๊ะถ้าเราคบไปคนอื่นจะรู้สึกยังไง เราไม่ต้องเอาความรู้สึกของคนอื่นมาเป็นที่ตั้งค่ะ เอาความรู้สึกของตัวเราสองคนสินะ ถ้าเราเลือกที่จะรักกันนะนะอ่ะไปต่อนะคะอ่ะมาดูเขาสิคุณรู้สึกดีกับเขานั่นแหละชาวกุมนะคะ แต่มันยังมีปัญหาอะไรบางอย่างที่มาขัดขัดใจอะนะสิ่งที่เราเอามาชั่งใจนะคะ มันก็ยังขัดขัดใจอยู่ยังขัดแย้งอยู่ว่า เอ๊ะ ถ้าเราให้คำตอบเขาไปน่ะนะคะ ความรักของเรามันจะดีแบบนี้นะคะ แบบที่เคยดีหรือเปล่า ถ้าอนาคตข้างหน้านะคะ คุณให้สถานะกับเขาแบบชัดเจนมากๆเลยอะนะคุณก็กลัวว่าอนาคตมันจะไม่ดีในแบบเนี้ย เพราะว่าตอนนี้คุณอยู่ในช่วงข้าวใหม่ปลามันไงคะ ชาวกุมลัคนากุมนะ คุณก็เลยคิดมากนะคะ เรื่องอนาคตหน่อยๆนะ แต่ความรักดีนะ เจ็ดถ้วย โห ชาวกุมลัคนากุม เขายอมแม้กระทั่งเป็นตัวเลือกให้คุณเลยนะ อืม เจ็ดถ้วยเข้ามานะคะ ตัวเขาเองเขาก็ไม่เคยที่จะยอมนะคะ เป็นตัวเลือกให้กับใครนะคะ แต่นั่นเพราะเป็นคุณไงนะคะ ที่คุณจะต้องมีดีอะไรในตัวเองนะ ชาวกุมนะคะ เขาถึงยอมยืนอยู่ตรงนี้นะคะ รอในเวลาของคุณรอให้คุณเลือก เขายอมอะยอมเป็นโอกาสเดียวนะคะ ที่เข้ามายืนในชีวิตคุณนะเขายืนอยู่ตรงหน้า ยืนซ้าย ยืนขวา ยืนหลังนะคะ เพื่อให้คุณมองเห็นนะคะ ในความดี ในสิ่งดีๆ ในพลังบวกที่เขาทำเพื่อคุณนะ เจ็ดถ้วย คุณเจอคนที่ทุ่มเททั้งกายและใจนะ เออ กับคนคนนี้อาจจะเป็นเพราะตัวคุณเองนะคะ ชาวกุมลัคนากุมนะคะ อดีตที่ผ่านมานะคะ คุณอาจจะเคยเป็นผู้ทุ่มเทมาก่อน เคยเป็นผู้ให้มาก่อน เคยเป็นคนดี เป็นพ่อพระแม่พระมาก่อนนะคะ ในอดีต จะเป็นอดีตชาติหรืออดีตในชาตินี้นั่นแหละนะ แต่คุณอาจจะไม่เคยได้รับการตอบแทนอะไร เพราะว่าอดีตที่ผ่านมาคุณ คุณดีคนกับคนผิดนะ หรือคุณเลือกคนผิดในชีวิตเข้ามานะคะ ฉะนั้นการทุ่มเทในอดีตของคุณนะคะ มันจึงไม่ได้คุ้มค่านะคะ ต่อการให้นะคะ แต่ในเวลานี้มันคุ้มค่านะคะ ต่อบุญกุศลกุศลของคุณ เออ ที่คุณเคยทำตอนนั้นแล้ววันนี้นะคะ จักรวาลนะ อาจจะส่งนะคะ คนที่ทุ่มเทนะ คนที่เคยเป็นแบบเดียวกับคุณนะคะ เข้ามาเป็นการตอบแทนค่ะ คุณอาจจะได้แค่บทเรียนนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาเนาะ กับการทุ่มเทนะคะ แต่ณวันนี้มันไม่ใช่บทเรียนสำหรับคุณอีกต่อไปแล้วนะคะ แต่คนคนนี้เข้ามาเพื่อเป็นรักแท้เป็นคู่แท้ให้กับคุณเลยอะอืม อีกสองใบค่ะ มีไพ่เก้าดาบ ความคิดของคุณนะความรู้สึกของคุณคุณยังกังวลน่ะคุณยัง คุณยังไม่กล้าให้คำตอบกับเขาเท่าไหร่อ่ะถึงแม้ว่าคุณจะชอบเขามากนะคะถึงจะมีความรู้สึกแบบอยากจะให้คำตอบนั้นนะคะคำตอบที่เขาต้องการนั่นแหละ นะคะคุณก็ยังรู้สึกกลัวๆแล้วก็กังวลมากอ่ะนะคะกับความรักอาจจะเป็นเพราะคุณไม่ได้แบบ มีความรักนานๆแล้วนะสำหรับกลุ่มนะคะแล้วพอบทที่ เนื้อคู่จะมาคือเขาก็มานะแบบที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้ตั้งตัวหรือคุณเองนะคะก็กะว่าคุณจะโสดๆแล้วล่ะกะว่าจะ ไม่อยากนะคะมีความรู้สึกรักใครอีกอะนะจากอดีตที่ผิดพลาดนะแต่คุณก็คาดไม่ถึงนะคะว่า วันนี้นะคะความรู้สึกที่เรียกว่ารักมันจะเกิดขึ้นกับคุณอีกครั้งอะนะฉะนั้นคุณก็เลยคิดมาแล้วคุณก็ยังแบบเหมือนไม่ทันได้เตรียมตัวหรือว่าเตรียมรับอะไรอะประมาณนี้นะ คุณกำลังมองค่ะว่า ถ้าจะ ไปต่อกับเขาคนนี้นะคะแบบ ชัดเจนเลยอะนะคะอนาคตมันจะเป็นยังไงคุณคิดมากเกินไปค่ะ นะคะอนาคตข้างหน้าเราไม่มีใครรู้หรอกนะคะว่ามันจะเป็นยังไงนะคะแต่ปัจจุบันนี้ ให้คุณมองพิจารณาจากการกระทำปัจจุบันของเขาเลยค่ะนะว่า เขาดีสำหรับเราแค่ไหนนะคะที่เรานั้นนะคะจะนำเขาเข้ามาที่เรียกว่าคู่ควรนะคะเป็นความรักของเราอะนะถ้าคุณมีศรัทธานะคะในความรักอีกครั้งนะคะถ้าคนคนนี้นะคะเขาดีต่อใจคุณมากนะคะจงฟังเสียงหัวใจของตัวเองค่ะชาวกุมลัคนากุมนะคะไม่มีใครโชคร้ายไปตลอดเวลากับเรื่องความรักหรอกนะคะคุณจะพบแต่ความโชคดีแล้วนะนับแต่นี้เป็นต้นไปคุณผ่านอดีตที่เลวร้ายมามากพอแล้วนะคะชาวกุมให้คุณนั้นนะคะได้เปิดใจนะคะเปิดโอกาสเถิดนะถ้าตอนนี้คุณเห็นเขาว่าเขาเป็นคนดีมากๆนะคะคนนึงอ่ะนะที่สามารถดูแลคุณได้แล้วเขาก็พร้อมที่จะทำแบบนั้นนะกุม แต่อยู่ที่คุณนะคะ แล้วก็มีไพ่สามถ้วยเข้ามานะคะแต่สุดท้ายแล้วนะคะคุณจะให้เขานะคะ อยู่ในสถานะใดนะคะกวางมองว่ามันจะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะมันจะเป็นความสุขนะคะความพอใจนะคะทั้งคุณและเขาคือคุณสองคนจะตกลงกันได้ในความสัมพันธ์นี้นะคะกวางมองว่าจากคนคุยมีโอกาสได้เป็นแฟน จากคนที่เป็นแฟนกันอยู่มีโอกาสได้แต่งงานนะคะจากใครก็ตามนะที่ เจอกันนะคะเป็นคู่รักชาวต่างชาติต่างภาษานะคะแล้วมองว่าระยะทางนั้นเป็นปัญหานะคะ ที่ทำให้ความสัมพันธ์นั้นนะคะอาจจะพัฒนาไปช้านะคะแต่กวางมองว่าจะมีการพัฒนาเกิดขึ้นแน่นอนนะแล้วก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดีด้วยเพราะสามถ้วยขึ้นมานะคะมาบอกความสำเร็จความปรารถนาของคุณนะคะถ้าคุณปรารถนาให้เขานะคะ เป็นคู่ครองของคุณนะคะ แต่ต้องมีเหตุปัจจัยในการพูดคุยกันรู้จักกันแล้วนะ อืมนะคะบางคนอธิษฐานอ่ะหนุ่มหล่อคนนี้ฉันอยากให้เขาเป็นคู่รักของฉันจังเลย หนุ่มหล่อคนนี้นะคะ ฉะนั้นนะต้องมีเหตุปัจจัยนะคะ ในการที่เราสองคนนั้นได้รู้จักกันแล้ว ได้พูดคุยกันแล้วนะคะ มีโอกาสที่จะพัฒนาความรักความสัมพันธ์นะคะ ไปในอีกระดับหนึ่งนะ โอเคค่ะ และนี่คือพลังงาน energy ของชาวกุมลัคนากุมนะคะอาทีนี้ควรจะเปิด เป็นความรู้สึกของเขาหน่อยสิชาวกุม เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ ความรู้สึกของเขาค่ะ กุมลัคนากุม อยากรู้จังเลยเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ มีไพ่สองดาบเข้ามานะคะ เขากลัวการปฏิเสธ เขากลัวคุณไม่เลือกเขา อันนี้คือสิ่งที่เขากลัวนะ สองดาบ อัศวินดาบนะคะ เขาอยากมาหาด้วยคิดถึง นะคะ เขามองว่าถ้าการที่คุณกับเขาไม่ได้เจอกันเนี่ยนะคะ เขาก็ยังรู้สึกว่า เอ่อ รู้สึกว่าเขานั้นนะคะ อยู่ในมุมมืด ในการที่เขาจะยืน ในจุดไหนในชีวิตคุณ อันนี้คือสิ่งที่เขาคิดนะ เขาจึงคิดว่าการมาหาคุณ การที่เราได้เจอกันบ่อยๆ มันจะดีกว่าการที่เราห่างไกลกันแบบนี้นะ ถามว่าความห่างยังเป็นอุปสรรคอยู่ไหม ยังเป็นอุปสรรคอยู่นะคะ แต่มันไม่ใช่อุปสรรคแบบปัญหาโลกแตกเนี่ยค่ะ ที่ จะทำให้คุณนั้นไม่ได้มีโอกาสได้เจอกันนะกุม อ่ะ อีกสามใบ แล้วก็มีไพ่อัศวินเหรียญเข้ามา เขาอยากบอกคุณว่าคุณรอเขาไหมเนี่ย คุณจะรอเขาอยู่ไหม คุณอย่าเพิ่งไปเลือกใครนะ คุณอย่าเพิ่งไปรักใครนะ คุณอย่าเพิ่งไปคุยกับใครนะ รอเขาก่อนนะคะ เขาอยากบอกแบบนี้ อีกสองใบ เขาหนักแน่นในตัวเองนะคะ เขาบอกแบบนี้แล้วคุณล่ะ คุณหนักแน่นกับเขาไหม อ่ะ มีไพ่สองถ้วย คุณคือคนที่ใช่ เขาเลือกคุณเป็นคู่ครองแล้ว แต่คุณจะเลือกเขาไหม เขาไม่รู้นะคะ แต่ ในความรู้สึกของเขานะคะ เขาเลือกคุณแล้ว เขารักคุณแล้วค่ะ ฉะนั้นนะคะ ไม่มีอะไรที่จะทำให้เขาหวั่นไหวไปจากคุณได้เลย นี่คือสิ่งที่เขาอยากบอกคุณนะ เขาอยากมาหาคุณมากกว่าตอนเนี้ย เขาไม่ เขาไม่อยากอยู่เฉยๆนะคะ ไม่อยากแบบ รอคอย นะคะ ไม่รู้ว่าจะมาหาคุณได้เมื่อไหร่ ไม่รู้ว่าประเทศจะเปิดเมื่อไหร่ อะไรประมาณนี้นะคะ มันอาจจะมีบ้างที่ทำให้เขาหงุดหงิดใจนะคะ กับการที่เขาไม่ได้มาเจอคุณนะ และนั่นนะคะ มันทวีคูณความหึงหวงของเขานะ บางทีเขาก็หึงหวงใส่คุณนะคะ เขาก็ไม่รู้หรอกว่าคุณรำคาญเขาไหมนะ เวลาที่เขาหึงหวงใส่คุณนะคะ แต่การที่เขาแสดงอาการแบบนั้นบอกมานะ เขาอยากจะสื่อสารนะคะ ให้คุณรับรู้ว่าเขารักคุณและห่วงคุณมากนะ เป็นห่วงด้วยนะคะ ดูแลสุขภาพดีๆนะ สองถ้วย หนึ่งถ้วยเข้ามานะคะ แล้ววันใดก็ตามที่ทุกอย่างเข้าข้างสถานการณ์เข้าข้างนะคะ วันนั้นแหละจะเป็นวันที่เขานั้นนะคะ สามารถทำอะไรอะไรเพื่อคุณได้มากกว่าในสิ่งที่คุณเห็นที่เขาทำให้คุณอยู่ตอนนี้ แต่คือตอนนี้นะคะ มันก็มากเพียงพอแล้วนะ ที่เขาทำให้คุณน่ะนะคะ แต่เขาก็มองว่าการที่เขาจะได้ใกล้ชิดคุณน่ะ มันมีโอกาสมากกว่าหรือเปล่านะคะ ที่คุณจะตัดสินใจนะคะ ให้คำตอบกับเขาในแบบที่เขาต้องการได้เร็วขึ้นน่ะ คุณอาจจะรอการมาเจอมาคุยกันนะคะ มาออกเดทกันออกทริปด้วยกันก่อนก็ได้นะคะ ก่อนที่คุณนั้นนะคะ จะให้คำตอบเขานะคะ ในแบบที่เขาถามคุณมา อ่ะ โอเคนะ สำหรับชาวกุมลัคนากุมนะคะ โอเค กวางขอสามใบสิ สามใบให้กับกุม เป็นบทสรุปนะว่าไพ่เขาจะบอกอะไรคะ มีไพ่สี่ไม้เท้าเข้ามา อืม สี่ไม้เท้า คู่แท้เหรอ ราชินีถ้วยนะคะ อีกใบหนึ่ง คำตอบอะอยู่ในใจคุณแล้วค่ะ สำหรับชาวกุมนะ แล้วก็มีไพ่ราชินีดาบเข้ามานะคะ คุณอยากบอกเขาว่าไม่ต้องกลัวอะไรหรอก คุณเองนะคะ คุณเองก็ไม่ได้หวั่นไหวกับใครนะ คุณเองก็ดีลกับเขานะคะ เพียงคนเดียวแล้วคุณก็คาดหวังให้เป็นเขานั่นแหละนะคะ แล้วก็อยากให้เขานั้นนะคะ ช่วยนะดูแลหัวใจของเขาให้ดีด้วยก่อนที่จะส่งคำถามนี้นะคะ มาถึงคุณนะคะ ขอให้ความรักของเขาที่มีต่อคุณนั้นนะคะ จงอยู่แบบนี้กันไปนานๆนะ ราชินีดาบเข้ามาเป็นบทสรุปค่ะ มันหมายถึงว่าคุณก็ไม่ได้หวั่นไหวนะคะ กับการที่คุณนั้นนะคะ ไม่ได้ใกล้ชิดเขา คุณไม่ได้หวั่นไหวกับสิ่งแวดล้อมหรืออะไรนะ เพราะอะไรคำตอบมันชัดเจนอยู่ในนี้นั่นก็คือคุณนั้นก็รักเขานะคะ แล้วก็เป็นห่วงเขาด้วยเห็นปะ การสื่อสารทางไกลนะคะ คุณยังปรารถนาให้เป็นเขาคนนี้แหละ รอการเดินทางมานะคะ รอการมาเจอการมาหานะคะ แล้วจบด้วยความชัดเจนนั่นเองนะคะ โอเคนะ และนี่คือ energy ของชาวกุมลัคนากุมนะ โอเคนะคะ ถ้า เอ่อ เป็นพลังงานบวกส่วนใหญ่สำหรับกุมนะคะ ข้อเสียก็แทบจะไม่มีนะคะ ใน episode นี้นะคะก็ขอให้คุณนะสมหวังนะคะ กับคนที่ปรารถนาถ้าคุณรอใครอยู่นะคะ ก็มีโอกาสที่เขาจะกลับมาหาคุณนะ อ่ะ ลองดูนะคะว่าผลลัพธ์นะคะ กับการเปิดไพ่ของกวางจะเป็นยังไงในอนาคตนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องลาไปก่อนนะ เดี๋ยวยังไงนะคะ เดี๋ยวเราเอาไว้ติดตามใน อี พี หน้านะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย